สวัสดีนครพนม แล้วก็จะมา พาไปดูครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าไม่เคยมา
อ๋อคำม่วนคือฝั่งนู้นคำม่วน
จังหวัดคำม่วน
บึงกาฬ179เลยบ่
อำเภอกะเปอร์ป่ะ
ในอำเภอ
งานของเราก็
เรียกหมวก เนี่ย อ๋อนี่ไอ้ซุ่มไอ้ที่เขา หลอดไฟย่างขึ้นเนาะ
เดี๋ยวหลอดซุ้มก่อนนะครับ มันเขาเรียกซุ้มหลอดไฟครับ ซุ้ม LED ป่ะ นักท่องเที่ยวของเราก็ มากันเต็มเลยนะครับ ก็
ไก่
อู้ปลาตัวใหญ่เว้ย ดูดิ
เอาพี่ชอบจัดการไหม
ลงไปด้วย ใช่ไหม
ไหนปลา
นั่นนี่ นั่นนี่ บ่เห็นบ่
เห็นยังน่ะบ่น่ะ
อ๋อ
อันนู้นฝั่งนู้นก็ฝั่งลาว
ปลายังน่ะ
จังหวัดอะไรอย่างวะ
แขวงคำม่วน
แขวงคำม่วน
ตรงที่โตโน่ว่ายน้ำทำบุญนี่แหละ
ตรงนี้บ่
บอกสอง
มองนี้เลยพวกดาราพวกนักร้องนี่เขาจะแบบมา ขอ
ก็ เพื่อ
สี ยังก็ ธนาคารยังก็นักราชบ่ฮะนี่ยังเพื่อนห้องยังก็
เดี๋ยวไปดูป้ายครับ
ศรีสัตนคราช
พญาศรีสัตนคราชครับ
ป้ายอันนี้อ่านป้ายอันนี้เป็น
นี่นะครับคำบูชาก็อยู่ด้านนี้ครับ อันนี้ก็เหมือนแบบ มันจำลอง แต่ทางด้านนี้ก็เป็น ชุดใหญ่นะครับ
ศาสนานาตู่ไฟอ่าน
<laughs> นักท่องเที่ยวครับอันนี้เป็นทัวร์จีนนะครับ
อันนี้เรามากับทัวร์จีนเดี๋ยวเราฟังภาษาจีนให้ฟังนะ ไอ้วิศวะ
我笑，我是进我，这什么啦？คนก็มาเต็มเลยครับ ต้นไม้สักการะครับ นี่นะครับ
ต้องไปคุณเอาทายอยู่ไกลๆเลยจัง
พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ ลื่นระวังลื่น ระวังลื่นนะครับ
เอาอาศัยทีละคนก่อน
นักท่องเที่ยวก็ มาสักการะบูชานะ
ซอยกับบักบูไปใส่
ไปทางนู้นแล้วมั้ง นะครับก็มาไหว้ พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ เข้าไปใน
จะถ่ายสองคน จะเอาถ่ายสองคน
ผมรอข้างนอก
คนจะดีป่ะ
ไปแม่ลูกคุณอ่ะพี่ เขาจัดอะไรมาก็ไปจัดสวยเอาสวยแบบนี้นะ
คนละ50ถูกกระจาย
ไม่เอากรอบก็ร้อยเดียว
นะครับก็เป็นบายศรี รูปพญานาคนะครับ
พับได้ดีขนาดเลยนะ
ทำได้สวยงามมาก
พับได้งาม
มีฝีมือในการศิลปะเยอะแยะ
ไอ้เบิ่งไอ้เล็กๆน้อยๆนี่อ๋อเป็นอัน ดอกไม้
คล้ายๆอันสดนะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นคล้ายๆบ่วงนาคราชนะครับ
เดินไปดู
สวยงามครับบรรยากาศดี
นี่ต้องขยับมาอีก เดินหน้าเดินนี้ เอาไปถ่ายใกล้ไม่เห็น ไหน เออมา มุมสวยขึ้นนะ
บังเลนบ่ เฮ้ยลื่นเว้ยนี่
ได้ไม่ได้ติดอันนี้เลย ได้
บรรยากาศดีแล้วก็สวยงาม ครับ ถือว่าชิลมากครับผ่อนคลาย มีเรือแต่ก็ไม่สามารถจะ น่าจะเป็นร้านอาหารหรือยังไงหรือว่านั่งไปฝั่งนู้นก็ยังไม่แน่ใจนะ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปดูกันที่ไหนก็ คอยติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันละ วันดีๆที่นครพนมนะครับ รวมผ้าหมด สบายคำน่าจะเป็นคำฝันนะครับ สวยงาม นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไป ติดตามกันต่อนะครับว่า เราจะ ไปกันที่ไหนนะครับ ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับ จากคนบ้า Channel
เป็นอะไร ก็ได้ทั้งนั้น แม้ว่าเรา
นี่ไงดีนะ ตรงมา
กันเป็นกองเธอ
หาเงินเพื่อรักษาเส้นเลือดในสมองตีบ
เป็นไป หัวใจอายอยากให้แค่มีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากแต่ความรักเป็นใจ ที่ ไว้เจอ เป็นจังไร
ครับ
อาย